เอิ่มสวัสดีนะท่านผู้ชมท่านผู้ชม เล่น มันเล่นอย่างนี้นี่เอง มันเล่นอย่างนี้นี่เองนี่ปีนเลย ไอ้ฉัน นี่กู ไม่ดูการเล่นให้ดีก่อน
รถอีกยี่สิบกว่าคันนะ ไม่ถูก แต่ร้อยสิบหมด
นี่แน่เป็นไงล่ะกูเก่งไหมล่ะ มึงก็คุยคนเดียว เดี๋ยวนะ มันมีสอนวิธีการเล่นอีกรอบไหม ฟิล
อ่ะ
มันมีสอนวิธีการเล่นอีกรอบไหม
ไม่ใช่บาต้า
อืม
สอนวิธีการเล่นอะ
ลองรับ quest หารับ quest มันจะมี quest quest สีฟ้า quest สีแดง แล้วก็มีคัมภีร์สีเขียว
นั่นไงสีฟ้า กูสามารถกดพุ่งได้ไหม อ๋อนี่ไง
กดพุ่งกดตัว X กดตัว X รัวๆ
อ้าว
ได้หนึ่งสปินแล้ว
อ้าว what ทำไมมันง่ายจัง กูแค่เดินมาแค่นี้ easy guy แล้วไงต่อวันเนี้ย เนี่ย เออไอไอรอนไซกู มันใช้ยังไง
น่าจะเหลือนะเขาซื้อเวลร้อยมา
เลยเหรอกดไปที่เกณฑ์ไข่
เนี่ย
แต่เรื่องของเลเวลถึงก่อนเลเวลตรงนี้ แล้วก็ระเบิดด้วย
แล้วกูไปฟาร์มเวลได้ยังไง
มึงก็ไปรับ quest สีฟ้าดิ
แล้วกูสามารถกดต่อยได้ใช่ไหม
ได้
นี่ไงเจอแล้ว quest สีฟ้าฟ้า พุ่งมา กดรับไอ้แคนยูแคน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 
อย่า
โอเค
อย่าเลยพี่มาโย
quest ทำตรงไหนวะ
โยพี่พี่พี่เข้า
เอออยู่ดีมาปาตัวอะไรไม่รู้ใส่กู
พี่เข้ารอบ
มึงก็ปาตามเป้าสีแดงๆ
นี่ไงกูเจอแล้ว quest โอ้ เฮ้ยกูเจอคัมภีร์เวท
ของพี่
<laughs> คัมภีร์เวทที่มันดีอย่างนี้นี่เอง
มึงต้องไปทำความสะอาดห้อง
เอ็กสีชมพูอ่ะ
โคคางิ
เหรอเดี๋ยวเข้าไปหน่อยเออเข้าไม่ได้ ต้องเข้าทางไหน
ก็ทางที่มันมี
อ้าวทางเข้าดีๆไม่ชอบชอบไม่เข้าทาง
ถามว่าอาจารย์
ทำความสะอาด
นี่กูคนดีทำความสะอาด ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เป็นไงล่ะ กูนี่ต่อยไปทำความสะอาดไปชุบปุ๊บปุ๊บชุบชุบ อืมเป็นห้องครั้งนี้ไงฮะอยู่ดีใครวะเนี่ย มึงเอาไอ้ฟิวดิกูต่อยเมฆมาใส่ วิ่ง ลิจุกนี่ก็เจอนี่เจอกวาดกวาดบ้าน เออ มึงปาอะไรใส่กู เออระเบิดซะด้วย แป๊บกูขอกวาดบ้านก่อนนะ กูหลบได้กูกูเก่งเกินกูกวาดบ้านแบบ มึงไม่ต้องมาตีกูเลย กดบ้านเกิน กูคนดีไม่เหมือนมึงอ่ะมัวแต่ทำอะไรไม่รู้
เฮีย
แต่กูคนดีกูกวาดบ้าน
กูบอกอย่าทำสีชมพู
คนดีจริง
ต่อยแม่งมันใส่ ต่อยแม่งหนึ่งทีนั่นนั่นนั่นจบ ต่อยแม่งหนึ่งที เออไอ้ไม่มันเจาะมันเจาะที่หน้ากู แป๊บกูขอทำก่อนแล้วกูค่อยไปไล่ตบมึง มาเลยครับเอาไงวะ เอาไงวะ
มึงจะเอาไม้กวาดมาฟาดกูเหรอ
เออ มึงรู้เปล่าไม้กวาดแรงที่สุดในเกมนี้แล้ว หายไปไหนแล้ว อ๋อลงไปข้างล่างที่เจ๊ก็หนีผมไปข้างล่างนี่เองเราเล่นเราเล่น ผมไม่กวนตีนใครง่ายๆหรอก ผมเป็นคนดีไม่กวนตีนใคร คุณเบื่อไหมกับการที่มันตั้ง นะ เออ เออเออเออ ในที่สุดทุกคนผมทำ quest เสร็จแล้วแล้วมันก็ตีกูลังลาย เอาไงมาตักเปล่า เห็นไหม ขาเงาก็ทำอะไรกูไม่ได้หรอกแหมคิดจะวิ่งวนมาไหน เฮ้ยอะไรข้างล่าง เหยียบหัวหนึ่งทีดิ เหยียบเหยียบเหยียบ
อันนั้นมันเป็นที่รีเบิร์ต
บ๊ายบาย ชุบคาถานี้จ้า จะเข้าเฝ้า ป๊อปป๊อปป๊อปกูลิงกูลูกลิงไง ไงจะเลือก quest
ทันแน่
นะ เราต้องเอาสี่ร้อยก่อนจำกำจัดบอสไม่กูไม่กำจัดกูกูว่าไม่ถึง
เวลสิบก็กำจัด
เฮ้ย นั่นมันอะไรลูกดาวสีแดงอะ
คัมภีร์สิ มึงไปรับ quest คัมภีร์เวทดิ
มันให้กูทำอะไรเนี่ย
อ๋อส่งของ
อ๋อนั่นนั่นนั่น จุ๊จู
กูเดสมอลเล่
กด enter แล้วกระโดด
อ่ะบ๊ายบายฟิล
รัวๆ
ในที่สุดเจ้าก็ เบย ตรงนู้นอีก
กระโดดเนี่ย อ่า
นี่กูขอไต่กำแพงได้ไหมไต่กำแพงไงวะ
กระโดด spacebar แล้วก็ X ไปด้วย
มันไต่ไม่ได้
enter
งั้นนะเอาขนมมาฝากหน้าบ้าน ไปตรงไหนต่อ งั้นจุ๊บปุ๊บ จุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บเป็นไงกูเก่งพอกูเก่งพอ
<coughs> ล้างหน้ามือ
เอาไปกินแน่แจกของเดอะแมทริกจากกูเปล่า จำไว้พี่ชื่อหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่ง โทรสั่งอาหารได้ที่หนึ่งเก้าหนึ่งนะ พิซซ่าจะไปส่งหน้าบ้านคุณ พิซซ่าจะไปส่งหน้าบ้านคุณ น้อง
หาเริ่มสองที่ โอ้โหบัฟกลางแบบกระโดดต่อยเลย
ฟิว
ไอ้เหี้ยเล่นอย่างเทพอะ
มาแล้ว อ่าฮะสุดแล้ว quest
ต่อยหนึ่งร้อยห้าเอง
quest สุด epic แล้วก็เดินมาเจอ
ต่อยตลอดทาง
โดนคนแย่งเหรอ
เออเวล ไอ้นี่เลเวล สี่ร้อย ไม่กูไม่ทำกับมึงแล้ว
ไปทำลองไปทำคัมภีร์สีเขียวดิ
ไง
เออ quest มันจะเร้าใจ
กูรู้กูจำได้ว่าต้องมีการต่อสู้ใช่ไหมล่ะ
คนไหนคนเยอะ มีอยู่
กดเลย
มี
มันดี ดี
ทำไม
ต้องมึง แต่มึงต้องโดนลุม
กูมันให้กูทำอะไร จะเร็วมันต้องมันต้องไป quest ที่ดีแน่เลย
แล้วก็
อืม
เหมือนอาจารย์อังกฤษไม่ออกอะ
ติดบัฟเลย
มันเป็น quest ที่ดี
อันนี้ถ้าผมเป็นอะไรมาก็โทษเพื่อนก่อนนะ มันต้องไป quest ที่ด
มันโทษีตั้งแต่ไอ้บัตรไอ้นั่นแล้วผมไม่เข้า
จุ๊บนี่ไต่กำแพงอะ
ทำอะไรอ่ะ
น่าไต่กำแพงขึ้นไปไง quest มันอยู่ข้างนอกจะ กูจับไปได้ว่ามีการต่อสู้กันเกิดขึ้น
นี่กูต่อยเจอเยอะแล้ว
ไม่มี
<laughs> ไม่มีหรอกนะ
ต่อยเยอะกว่าอีกสามแยกเลย
เออ ไหน quest ง่ายๆกระจอกกระจอกนะ
สองร้อยสิบ สองร้อยสิบ
เฮ้ยเฮ้ยอ๋อต่อสู้ ไอ้เป็นบอกกระจอกแน่เลย แง่กูต่อยดีปิวเลยกระจอก กูวิ่งเลย
จะกดยิงไม่ติด
ไม่ไม่ต้องเจอกู
กด M ก่อนมึงลองกด
มึงทำอะไรกูไม่ได้เลย
M ดิ
มึงอยู่ใต้ตีนกู
กดตัว M
เอามา
ไม่ กดอันแรก stat กดไปที่ stat มึงมี point ตั้งสองร้อยกว่า มึงไม่ up อ่ะ
อ๋ออัพอะไรดีวะ
up บัตรดิแรก
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 นะ
เริ่มแรก เริ่มแรกมึงต้อง up บัตรกับเลือด
คือมีใครเข้ามาอัพอัพต่อหน้าต่อหน้าบอร์ดอย่างนี้แล้วกูก็ได้ตายอย่างน่าสงสาร
แล้วก็ระหว่างตาย up ไปก่อน
ไอ้ไม่ไม่ละคน
up บัตรสักร้อยหนึ่งแล้วก็ up เลือดสักร้อย
กูกู
ร้อยยี่สิบกว่า
กูกูจะเอาตามมึง เดี๋ยวจะกา นับเลยห้าสิบ
ถ้าเกิดต่อยแล้วมันไม่ต้องใช้จักระ
อะไรอ่ะ
อันนี้คืออะไร นิจิสุ
คือความแรงของ คาถาที่เราปล่อยออกไป
งั้นก็เอาไปสักสี่สิบ จะกาก็เอาไปสักสี่สิบสอง
แล้วมึงมี แล้วมึงมีคาถาเหรอ
มามังกร
ช่างมันเถอะเอาไปเถอะกูรวย ไปละ
เข้า
แล้วกูเกิดยังอ๋อเกิดแล้ว
จำได้ว่า
easy นะดูนะกูเก่งขึ้นแล้วมึงมึงตายโง่
แล้วอะไรแล้ว
อีกหลบแต่กูเก่ง
ที่เคยวิ่ง
กด Q ดิ
ลงมาจุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ลองกด Q
จุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่เป็นไงล่ะเก่ง
ทุบหัว
แล้วทำไมเลือดมันเยอะ เออมันก็ทำได้แค่นี้แหละ
ไม่เยอะ
พี่บอกพี่ให้
เรื่องมันไม่
กระจอกนะ
เรื่องมันไม่เยอะเลยจริง
เลือดแค่พันกว่าเอง น่ะน่ะมันแตกแล้วนะอู้แตกโง่
เดียว
ๆไหนลองให้สองตัวดู
จุ๊บปุ๊บปุ๊บมาดิครับมาสองตัวเลยกูต่อให้สองตัว มามามาไอ้มึงมาดิวะให้ไอ้ไอ้มึงไอ้มึงมา <laughs> กูไม่ไหวแล้ว เฮ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยนี่
ฝนตก
อ๋อแค่ฝนตกใช่ไหม
เออ
ปุ้มถีบแม่งปิวไป
เดี๋ยวฝนตกอีกแล้ว
เดี๋ยวนั่นนั่นเอาตุดกูไปดม
อยากไปฝันได้เหรอ
กดคิวดิ
เออเออจากอะไรหมดอะไรหมด
โคตรเกลียดเลย
เออเออเออมันมันมันทิ่มหายปลาร้ากู
ฝนตก
ติดอากาศเลยอะ
ฝนตก
สุดยอด
มันมาเหยียบศพกูเนี่ย ไงมา
โอนซ้ำศพมึง
โอ้โห กูกูไปฆ่าพ่อใครมา
ลองกด ลองกดตรงนี้ เอ้ยไม่ตรงนี้ก่อน
อ้าวไม่รู้
ตรงนี้ ตรงนี้
อะไรของมึงเนี่ย
อ่าเลื่อนอันนี้เป็นพวกดาวกระจายเลื่อนลงกดตรงนี้
อยู่ตรงนี้เหรอ มันดูกูถ่ายไว้ข้างบน
ยังซื้อไม่ได้ ซื้อดาวกระจาย
งั้นกูวิ่งมาแล้วถีบไหมมึงถีบปิ้วโอ้ถีบกดตัวคิวใช่ไหมถีบอะ ถีบถีบ
ที่เรา
ปิ้วเอา ปิ้วแล้วมันต่อยกู มันกูกลัวมีหมาหมา มึงเก่งมาจากไหน กด E ได้ไหม E อ่ะ อืมแตก
กด E
งั้นนอนนอนปุ๊บ
อืม กด E ปลาดาวกระจายแต่ยังไม่มี
ปุ้ง ตายตายตายเป็นไง โอ้ quest แค่นี้ง่าย กระจอกนะ
ฆ่าตัวตายเลย
ทำไมวะ เป็นกระแทะ คาถานินจาโดดน้ำตาย เป็นไง แสดงได้สมบูรณ์แบบ
หรือว่าเกิดใหม่แล้วก็มารับ quest
ช่วยแล้ว
มากูอุ้ยไอ้ quest พวกนี้มันว่ะ quest พวกแบบคัมภีร์เวทอะ
กด
มามาคัมภีร์เวท เฮลมีกูจะโดนชินาบุ
ลอง
ชินาบุเลยค่ะ
ชินโฮบุ
งั้นก็ตอน
อุ้ย เรา quest สีส้ม quest สีส้มโหดที่สุดแล้ว
ไง
อืม
เฮ้ยแก
แต่ยังรับไม่ได้ต้องเลือกสามร้อยขึ้น บาง quest ก็สี่ร้อยบาง quest ก็ห้าร้อย
กระจอกนะ
พูดเจ้า
โอ้มีอยู่ร้อยอะก็อัพไปให้หมดไปเลยร้อยยี่สิบหก
ไม่รู้สาวเอา
โอ้
มึงจะเป็นไซตามะเหรอ
<laughs> ต่อยทีเดียวแตก
เอาผมจะปรับผมก็จะปรับ
จุ๊บจุ๊บ
ไม่ได้
หมุนนั้น
เอาเรื่อง
จุ๊บกดคิ้วกดคิ้วนี่กูเด้งมันกบเลยเรียกผมว่ากบ
ปรับ
ทำไมไม่มุดท่อไป เฮ้ยมุดไออุโมงค์ด้านหลัง
เอ้ามันมีด้วยนี่หว่า โอ้โอ้อีกแล้ว โชว์โง่ให้ไก่ดู
เออ
ที่ดีมีให้ขึ้นกูไม่ขึ้นเลย
เอา ถ้ารับ
นั่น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 
รับ quest ที่เดิมอีกแล้ว
อ่า quest ที่เดิมก็ก็สวยครับ มาว่าคุณจะตบกระบาลดัง เมียวไอ้ฟุก
แน่จริงก็ให้มันลุม
เดี๋ยวฟุกดู
ให้มันลุม
โอ้ quest โคตรที่เดิมเลย ดูเลือดมันเพิ่มขึ้น
ก็ใช่ไง เลือดมันเพิ่มขึ้นเพราะว่า ก็เลเวลมึง
มันคนละที่กันยังไงล่ะ
เพราะว่าเลเวลมึงเพิ่ม มันจะปรับ
ไม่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 หน้าตามันก็ไม่ใช่หน้าตาเดิม หน้าตามันไม่ใช่แบบนี้
ก็ใช่ไง
คาถาเป็นเจ้าคาถาไฟนี่ว่า จุ๊บเป็นไงล่ะ
เออมีคนรัสเซีย
กูเก่งพอ จุ๊บจุ๊บปุ้งแตกสอง เหลือมึงแล้วซาสึเกะ ก็มันจะทรงผมซาสึเกะ
เจ๊
แล้วมันก็จ้วงกูรัวๆจุ๊บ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 ปึ้งจุ๊บ
ซาสึเกะเจ๊
จุ๊บผิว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 ถี่ผิว กูอุตส่าห์กดกระโดดแล้วเออเอาเข้าไป ตายแล้ว easy นะ อันนี้ต้องใช้คาถานินจา หายตัวอีกรอบใช่ไหม
อืม หายตัว คาถากลายเป็นท่อนไม้
คาถานินจาหายตัว
ที่เดิมด้วย
เค อู โอเคเกิดแล้ว
หรือ
เฮ้ยกูเจอแล้ว โอ้ยเหี้ยห้าร้อยยี่สิบกูไม่
มึงต้องไปกินราเมงเกมมิ่งก่อน
ไม่เอากูไม่กิน เฮ้ยนั่นมันลุงพล ลุงพล
อ๋อโดนแย่งโดนแย่งรับ quest
ลุงพล ลุงพลครับ แล้วไอ้เหี้ยที่รีบรับ quest ดิสัก ถีบปิวแม่ง
ถ้าเกิดมารับ quest แล้วมึงรับ quest ต่อจากมันไม่ได้นะ มึงต้องไปเอา quest อื่น
กูใส่จะรับ quest จากลุงพลนักหน่อยเฮียไม่งแย่ง quest ลุงพลกู เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
เอฟเค
มันคือที่ฝึก
เอฟเคเกมมิ่ง
ฝึก มันคือที่ฝึกเอาไว้
ดู
คือ
ต่อยมึงลองต่อย
ยังไง
ลองต่อยดูแล้ว อี พี มันจะเพิ่มแล้วเวลมันก็จะอัพ
อ๋อไม่มันคือที่ลูดเสา นี่ลูดเสา ลูดเสา มึงเลิกต่อยได้ละไอ้ไก่มานี่ไปละบาย
ไอ้ไก่โอ้หนึ่งร้อย
ชุบดูกัน ชิโนบุจัง แล้วก็ต้องมารับคนที่ไหนเนี่ย
เจอลุงพลเดินด้วย
ลุงพล ขนาดนี้เจอกระโดดถีบลุงพล <laughs> ไม่ได้การละ ไม่มีคุยได้รับเลย
ได้สูง สูงมากนะสูง
ก็รับ quest รังแกชาวบ้าน
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเรียกผมว่า ลุงพลคนที่สอง ในที่สุดเราก็เจอ quest สักทีเฮลอากาอากาทุชิชีกะ
มันอ่านว่าอะไร
ไม่รู้ ถ้ากูอ่านออกกูก็คงไม่มานั่งงงหรอก ชุบคาถานี้จ้า เด้งหนึ่งที
ทางออกหมู่บ้านก็มี
ช่างแม่งกูจะไปท่อกูจะไต่ท่อ
เดี๋ยวกูจะคอย
จ๋าคาถานี้จ้า
เดี๋ยวกูจะคอยดูมึงไต่ไปนะ
เป็นไงกูไต่กูอ่ะนักไต่นักไต่ลุงพลน่ะ มากเลยฮะไปไปคุยดีกว่า
อ้าวฝนตก
ทุกคนครับผมกำลังสองคนจีบกันครับแล้วฝนมาตกแช่ตอนนี้ แต่ผมไม่ใช่ผมผมโสดแบบนี้ต้องเข้าไปกระทืบละ เถอะมั้งนะเธอเออ รู้เปล่ากูลูกใครกูลูกลุงพลเลยนะอืม ไหนแล้วนะอืม ไหนแล้วนะอืม เดี๋ยวนะใครมันมาตีกันอะไรตรงนี้ คาถานี้จ้ากูลูกลุงพล
สถานที่จ้าลูกลุงพล
เฮ้ยกระโดดถลังนะ ชอบ เฮ้ยลูกลุงพลอ่ะลูกลุงพลยังไม่มาอยู่อยู่ตรงนี้อ่ะ ฐานนี้จ้า เออเออเออกูโดน
ฝนตก
โอ้โอ้กูฝนตกฝนตกฝนตกฟ้าผ่านกกระจอกแตกรังกูจะแตกแล้วไง คาถานี้เจอ ปวดขี้เป็นไงขี้แตก แหลกมันขึ้นมาได้ไงเนี่ย หัวกูจุ่มพื้นเลยเนี่ยมึง
ตูดโท
หัว หัวกู
ตูดโท
หัวกูที่พื้นเลย มันสปินเนอร์
กด M ใหม่ กดตรงนี้ก่อน
โอ้ผมปลดล็อกได้แล้ว
กด skill R
คอยดูมึงเจอคาถาระเบิดกูแน่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
มันกระถาไฟ
เดี๋ยวนะกูเวลกูเวลยี่แปดนี่กูก็เอานี้ได้นี่หว่า
อืม เออ อันนี้กระสุนกงจักร
ไหน
เอ้ยไม่ พันปักษาเออ
อาจจะเอามันต้องใช้ร้อยแปดสิบ ไม่เป็นไรกูรวยพอ กูให้เลยสี่สองให้มักสุดแค่นี้
เออ
เรียบร้อยสกิลที
กระสุนกงจักร
มาเลยกูกูตื่นมา
เอ้ยไม่ใช่มันคือพันปักษา
นะกูขอร้องหน่อยดิ คาถาเงียนระเบิด ปิวเป็นไงเว้ยเงียนระเบิดจริงด้วย
ลองกดใช้ตัวทีดิ
งั้น คาถาใหม่ ระเบิดอ่านปักษาใช่ป่าวะ
อ่ะอ่ะฮะ
เดี๋ยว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 กดทีแล้ว
จะกลับมึงไม่พออ่ะ
เอ๊ะจะกากูไม่พอก็ไม่เตือนกูเนาะนี่เดี๋ยวกูใช้ตะกาแบบนี้ก็ได้
เอา กูเพิ่งเห็น
กูลูกเจมพอ
ลองกดตัวทีดิ กดตัวที กดตัวที
หาคาถาลูกเจม พันปักษา ปิวอ้าว ไง
เหลืออีกคนหนึ่ง
คาถาหมอยระเบิด เอาจัดการก่อน
มันเป็นขี้อะไรตอนนี้
เบ่งคือคาถาหมอยระเบิด ปุ้งมันไง ใบ ไม่กูยังไม่ตายเป็นไง เก่งพอ quest ตัวเดียวกูใช้เวลากำจัดเป็นชั่วโมง ก็ ก็สำหรับเด็กกระโปรงทั้งหลายที่หมอยยังไม่ขึ้นซึ่งกูก็เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้น ขอจบคลิปไปก่อนระเบิดคีย์เบย